สมัคร Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ไปแล้ว ยังไม่หมดอายุแต่ว่าขึ้นข้อความแบบนี้ขึ้นให้ Activate ขึ้นให้ Login แบบนี้ จะทำยังไงดี วันนี้ก็เลยจะมีวิธีการแก้มาแนะนำนะใช้ได้ทั้ง Windows MacBook แล้วก็ตัว iPad นะครับผม เดี๋ยวจะมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวไปชมไปคลิปพร้อมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการแก้ไขเนาะเวลาเราใช้งานตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า หรือว่าชุด Office ที่เป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นี่แหละ ไม่ว่าจะสมัครเป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Personal ที่สมัครเอง หรือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Family ที่แชร์มากับคนอื่น หรือแชร์มากับผมนะครับสมัครใช้งานแล้วยังไม่หมดอายุ แต่ว่ามันยังขึ้นแบบนี้อยู่นะครับ จะทำยังไงเนาะกับ iPad กับ macbook เดี๋ยวจะมาแนะนำให้หมดเลยนะครับผมซึ่งวิธีการไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะบอกด้วยนะเผื่อใครอยากใช้งานพวกชุด Office ที่อยู่บน Windows นี่แหละ Word Excel PowerPoint เนาะหรือว่าใช้งานบน iPad macbook เนี้ยสามารถสมัครได้ยังไงนะครับโอเค อันนี้สมมติว่าติ้งต่างว่าทุกคนนะครับล็อกอินอีเมลที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนาะ คือ เรารู้อยู่แล้วนะว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราต้อง activate ด้วยอีเมลเนาะสิทธิ์จะอยู่ที่อีเมลเนาะ เรา activate ไปแล้วปุ๊บมันยังขึ้นแบบนี้อยู่ทำยังไงนะผมเดี๋ยวผมจะ activate ไปให้ดูนะครับ อันนี้ผม activate ไปแล้วเนาะ เห็นไหมเห็นอีเมลผมไหมนะครับ activate ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเนี่ยยังขึ้นข้อความแบบเนี้ยนะครับผมล็อกอินอีเมลไปแล้วยังขึ้นข้อความแบบเนี้ยทำยังไงนะครับผม วิธีก็คือใน Windows นะ ก็คือให้ sign out ออกนะครับผม ให้ sign out ตรงนี้ออกก่อน สมมติเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนาะ ปึ้งขึ้นหน้านี้นะครับผม อ่าหรือว่าอาจจะยังไม่เข้าหน้านี้นะผม ขึ้นบางคนอาจจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับผม อ่าให้ทำการนะครับผมมาที่มุมตรงนี้แหละ จะมีรูปไอคอนของเราอยู่นะครับผมเป็นรูปโปรไฟล์ของเรา หรือถ้าไม่มีใครไม่มีรูปมันจะขึ้นเป็น ตัวอักษรนะของชื่อเราเนาะ ก็กดตรงนี้แหละ แล้วก็ sign out ออกไปนะครับ sign out ออกไปเนาะ กดปิดโปรแกรมครั้งหนึ่งนะครับผม ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาจะเคลียร์ user แล้วเคลียร์การ activate ตัวโปรแกรมนี้ออกนะครับผม เพื่อที่จะให้เราเนี่ย reactivate อีกรอบหนึ่งนะครับผม คือบางทีมันเป็นบั๊กของทาง Microsoft นั่นแหละ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาใช้งานนานนะครับผม ตัวโปรแกรมก็เลย อ่าไอ้นี่ไปนะครับ ก็เคยเหมือนจำเราไม่ได้อะไรประมาณนี้ให้เราทำการ sign out ออก แล้วก็ sign in เข้ามาใหม่นะครับผม อันนี้ของ Windows ก่อนเนาะ ก็พอเปิดโปรแกรมใช่ไหมมันจะขึ้นให้เรา sign in มาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับเมื่อกี้นะครับ ก็กด ใส่อีเมลไปนะครับผม สังเกตว่าโปรแกรมผมจะใช้ไม่ได้เลย ถ้าผมไม่ใส่อีเมลนะครับผมเพราะว่าอีเมลสิทธิ์การใช้งานโปรแกรมเนี่ยจะผูกอยู่ที่อีเมลของผมเองนะครับผม อันนี้ผมก็ใส่ password นะครับผมไปนะครับ ของเพื่อนจะขึ้นให้ใส่ password นะของผมมันจะผูกกับ PIN นะครับผม พอใส่อีเมลไปแล้วปุ๊บตัวโปรแกรมจะรู้แล้วว่าเรามีสิทธิ์ใช้งานตัวโปรแกรมนะจากอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมเห็นไหมใช้งานโปรแกรมได้นะครับผม ไปที่ไฟล์ไปที่ Account เนี่ยก็จะเห็นว่าโปรแกรม Activate นะครับ Subscription ตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยอยู่ที่อีเมลวิษณุแปดหนึ่งสองสามอันนี้นะครับผม แต่ถ้าใครล็อกอินแล้วยังใช้ไม่ได้นะครับผมแนะนำให้มาดูตรงนี้นะครับว่าโปรแกรมเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับผมก็คือไปที่ Control Panel นะผมพิมพ์ที่ช่องค้นหานี้แหละนะผม con นะผมหาคำว่า Control Panel นะครับ กดเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็ไปที่ uninstall โปรแกรมเนาะถ้าใครไม่เจอก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น category ก่อนนะแล้วก็เลือกเป็น uninstall โปรแกรมนะครับ ก็ไปดูว่าตัวชุด Office ของเราเนี่ยนะครับเป็นไอคอนแบบนี้แหละนะครับขึ้นต้นด้วย Microsoft เนี่ยเป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า หรือเปล่า บางคนอาจจะขึ้นเป็น Microsoft สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้ที่ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบห้า บางคนอาจจะขึ้นเป็น Professional สองพันสิบเก้า อะไรก็แล้วแต่นะให้ทำการถอนแล้วก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งจากหน้าเว็บไซต์เนาะถ้าใครมีสิทธิ์จะสามารถดาวน์โหลดผ่านหน้าเว็บไซต์ของ Microsoft ได้เลยนะครับผมซึ่งถ้าใครเป็นสมาชิกของผมเนี่ยจะรู้ดีว่าผมเนี่ยมีทำคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยให้สมาชิกทุกคนได้ได้ไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาลงที่เครื่องได้เลยนะครับผมแล้วก็วิธีถอนใช้งานด้วยนะครับโอเค อันนี้ในส่วนของ Windows นะครับผมเราไปดูในส่วนของ Mac OS กันดีกว่า ขออนุญาตหยิบ Mac OS ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอของ Mac ขึ้นมานะครับ แชร์ขึ้นมาเรียบร้อยทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วเดี๋ยวผมขยายให้มันเต็มดีกว่า จะได้ดูชัดๆนะครับผมผมจะเปิด Excel ขึ้นมาเนาะอะไรก็ Excel อย่างเดียวนะผม เพราะว่าโปรแกรมคนใช้เยอะเนาะ เดี๋ยวผมจะ อันนี้คือล็อกอินไว้อยู่นะ พอล็อกอินไว้ปุ๊บ มันจะขึ้นแท็บสีเหลืองเนี่ยให้เรา activate นะครับผมเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย activate อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม เราก็ทำการ sign out ออกมานะครับผมวิธีการ sign out ก็คือนะครับ เปิด Excel ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม ขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าถ้าเข้ามาอยู่หน้าแบบนี้เดี๋ยวนะ ผมเปิด Excel มาก่อนนะ ถ้าเข้ามาอยู่หน้าแบบนี้ใช้งานไม่ได้เนี่ยให้มาที่ตรงนี้นะวิษณุนะครับ หรือมาที่ข้างบนก็ได้นะครับผม อ่าข้างบนก็ได้นะครับผม หรือถ้าใครอยู่หน้านี้นะครับผม ก็ไปข้างบนได้เหมือนกันนะครับผมคลิกที่ช่องว่างของ Excel อะไรก็ได้ หรือว่า Word PowerPoint ก็ได้ ให้ Mac มันรู้ว่าเรา Active ที่โปรแกรมนี้อยู่นะครับ พอคลิกครั้งหนึ่งปุ๊บ เราจะเห็นคำว่า Excel อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าเปิดด้วย Word ก็จะขึ้นว่า Word ถ้าเปิดด้วย PowerPoint ก็จะขึ้นว่า PowerPoint นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับกดคำว่า sign out นะครับ ออกไปนะครับผม sign out ออกไป ตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะ sign out อีเมลของเราออกไปนะครับผม ทีนี้ เราก็ทำการปิดโปรแกรมนะผมไม่ใช่ปิดแบบนี้นะ ไม่ใช่ปิดตัวกากบาทตรงนี้ ให้มาคลิกขวาที่ตัวตรงนี้เห็นไหมข้างล่างเนี่ยไอคอนเนี่ย คลิกขวาแล้วก็ quit ออกไปนะครับผม quit โปรแกรมออกไป เราเปิดขึ้นมาใหม่นะครับผม ซึ่งพอเราเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานโปรแกรมได้นะคิดว่านะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ อ่า activate เห็นไหมไม่สามารถใช้งานได้นะครับ มันจะปิดฟีเจอร์ต่างๆทั้งหมดเลย ให้เราทำการ activate ของมันก็คือ นี่ทำการ sign in นะครับผมหรือว่า activate กด activate เลยนะครับผม มันจะให้เรากรอกอีเมลเราก็กรอกอีเมลที่มีเราเรามีสิทธิ์ใช้งาน ซึ่งมันคืออีเมลเดียวกันนี่แหละที่ผมกรอกกับ Windows เมื่อกี้ เพราะว่า หนึ่ง อีเมลมันสามารถใช้งานได้ ห้า อุปกรณ์นะครับพอเรากด activate แล้วปุ๊บ เหมือนเขาจะจำ account ผมเนาะที่จริงมันต้องขึ้นให้ใส่อีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับผม ผมจะเปิดไปนะครับดูนะว่าอันนี้หรือยังนะครับผมอ่ะเหมือน Excel ผมจะ sign in ไว้ สอง account นะผมเราก็จะไป sign out ออกให้หมดก่อนนะครับ sign out ออกให้หมดก่อน เดี๋ยวตัวโปรแกรมจะงงนะครับผมพอ sign out ออกหมดแล้วปุ๊บนะครับ ผมก็จะปิดโปรแกรม Quit แล้วก็เปิดใหม่ขึ้นมาเห็นไหม เมื่อกี้ผมจริงผม sign out ออกไปแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเหมือนตัว Mac เนี่ยมันยังจำ password credential ของผมไว้อยู่ เอาเป็นว่าเมื่อกี้ถ้าขึ้นให้ activate สีเหลือง กด activate สีเหลืองไปเลยนะครับ ถ้า Mac มันจำ account อยู่ มันจะล็อกอินอัตโนมัติ แต่ถ้ามันไม่จำ มันจะให้เราใส่อีเมลอีกรอบหนึ่ง เราก็ใส่อีเมลที่เรามีสิทธิ์ใช้งานนะครับผม ใส่เข้าไปนะผมก็จะสามารถใช้งานได้ เห็นไหมมันกลับมาล็อกอินด้วยอีเมล แปดหนึ่งสองสาม เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็จะสามารถใช้งานตัว Excel ผ่าน macbook ได้นั่นเองนะครับผม ปิดไปนะครับผม ในส่วนของ Mac ในส่วนของ iPad นะครับผม ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอ ขึ้นไปก่อนนะครับ อืมเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับผมว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ผมขออนุญาต หานี่ก่อนอ่าโอเค ถ้า iPad นะครับ ผมจะเปิด Excel ขึ้นมานะครับ Excel เหมือนกันนะครับผม Excel อยู่ในเอ่ยอยู่มุมนี้นะครับผม เห็นไหมมันจะใช้งานใน iPad ได้ด้วยนะ ถ้าสมัคร Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ที่เป็นแผน Personal หรือ Family นะผม แต่ว่าผมแนะนำ Family ไปหาแชร์กับ คนอื่น ครอบครัวตัวเอง หรือมาแชร์กับผมก็ได้จะคุ้มกว่านะครับผม มันจะประหยัดตังค์ไปได้หลาย เป็นหลักพันเลยแหละนะครับ ต่อปีนะ ก็เปิด Excel ขึ้นมานะครับผมขยายนิดนึงเพื่อเห็นภาพเนาะวิธี sign out ก็คือคือถ้ามันเปิดแล้วมันใช้ไม่ได้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นมันจะขึ้นแถบเหลืองอยู่บนตรงเนี้ยว่าว่าไม่สามารถใช้งานได้หรือว่ามีคือโปรแกรมไม่สามารถใช้งานได้เลยอ่ะให้เราทำการกดกลับไปเนาะกดกลับไปอันนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้เนาะกดกลับไป เราจะเห็นมุมซ้ายบนตรงนี้เนาะเห็นไหม ให้เราทำการกดไปครั้งหนึ่งแล้วให้เรากดคำว่าลงชื่อออกจนหมดนะครับลงชื่อออกจนไม่มีอีเมลหลงเหลืออยู่ในโปรแกรมแล้วนะครับพอลงชื่อออกหมดปุ๊บนะครับผมก็ปิดโปรแกรมนะครับผมซึ่งปิดโปรแกรมก็คือเคลียร์แอปออกไปเลยนะเนี่ยผมจะเคลียร์แอปออกไปเลยปุ๊บนะครับไม่ให้เหลือแอปที่เกี่ยวข้องกับพวก Word Excel PowerPoint อยู่ในเครื่องเลยไม่ได้ลบโปรแกรมนะให้เคลียร์แอปออกไปก่อนนะให้มันปิดไป แล้วเราก็เปิด Excel ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมตัวโปรแกรมเนี่ยจะบังคับให้เราใส่อีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับผม หรือเราจะกดมาที่มุมซ้ายบนก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็กดเพิ่มบัญชีนะครับผม มันจะเป็นคำว่า login นะครับมันจะเป็นคำว่า login แล้วเราก็ login อีเมลที่เรา activate ไปนะครับผมซึ่งเป็นเป็นเห็นไหม iPad ผมเนี่ยผมจะล็อกอินด้วย e v i s i n o แปดหนึ่งสาม เป็นอีเมลเดียวกันกับที่ผมใช้บน macbook หรือว่าตัว Windows นั่นเอง เพราะว่าสิทธิ์มันจะอยู่ในอีเมลนะในมือถือก็ทำคล้ายๆกันนะให้กดลงชื่อออกหรือว่า sign out แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลใหม่นะแล้วก็เคลียร์โปรแกรมนะครับเคลียร์โปรแกรมออกก่อนแล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลนะครับมันจะสามารถใช้งานได้เหมือนเป็นการ reactivate ให้ตัวปวให้ตัวแอปบางทีอาจจะเป็นบั๊กที่ iPad ซึ่งผมเจอบ่อยมากผมลูกค้าเจอบ่อยมากนะครับเขาก็ทักมาถามผมผมก็แนะนำวิธีนี้แหละนะครับโอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ สาม วิธีนะครับในการใช้งานชุด Office นะครับผม Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นี่แหละบน Windows บน Mac แล้วก็บน iPad แล้วก็บนมือถือเราให้ใช้งานได้กรณีที่สมัครใช้งานมาแล้ว แต่ว่ามันขึ้นถ้าหมดอายุหรือใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับผมหรือใครมีคำถามอะไรที่สงสัยหรือเจอปัญหาอะไรที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ล่างใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบในคอมเมนต์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะมีทริคอะไรดีๆมาฝากกันอีกเจอกันครับ